ทิวาชินธดาพงศ์นะครับขอก็จริงๆเวลามาพูดที่นี่ก็รู้สบายใจเพราะว่าเกือบจะเรียกชื่อถูกทุกคนนะครับเราก็รู้สึกเออเฮ้ยมันเป็นกันเองนะครับ อ่าแต่เกรงนิดหน่อยเกรงนิดหน่อยเพราะเราดูคุณสมบัติของผู้ที่มาฟังแต่ละท่านเนี่ยโอ้โหเจ๊สีฟ้าแนะนำบอกเนี่ยลูกสาวเนี่ยจบเกียรตินิยม ผมก็จบ สี่จุดศูนย์ นะครับสี่เทอมรวมกัน ได้มา สี่จุดศูนย์ พอดีเพราะฉะนั้นเราก็เฮ้ยเกรงพอเจ๊เล่าถึงลูกชายเกรงอีกเจ๊บอกว่าลูกชายนี่นะมีสาวๆสวยๆเนี่ยขับรถเบนซ์มารับเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆเราคิดถึงอดีตเราตอนเป็นหนุ่มเลยนะตอนผมเป็นหนุ่มนี่หัวกระไดบ้านไม่แห้งนะครับหมามาเยี่ยวทุกวัน แถวบ้านนั้นหมาเยอะนะฮะหมาแม่งเดินมาเยี่ยวไปเยี่ยวมานะฮะก็รู้สึกเลยว่าเอ้ย อ่าก็ บอกไว้ก่อนว่า อ่าตอนแรกที่อาจารย์วีโทรชวนเนี่ยอาจารย์วีบอกว่า เขาอยากจัดแบบ ซี เอส ไอ ติวหุ้น ว่าหาหุ้นกันยังไงผมคิดยังไงเวลาได้หุ้นแต่ละตัวผมมันนึกไม่ออกว่าเอ๊ะผมจะพูดอะไรยังไงดีวะผมก็เลยคิดว่าก็เดี๋ยวเล่าแล้วกัน เล่าแบบสบายๆอ่ะ เล่าไปถามไปอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดีเมื่อวานคุณติ่งก็โทรมาสองสามครั้งคุณติ่งบอกว่า ขอสไลด์ด้วยค่ะอาจารย์ ขอสไลด์มันต้อง มันต้องมีสไลด์ด้วยเหรอครับต้องมีค่ะของอาจารย์วีนี่เยอะมากเลยนะคะ นะฮะมีส่งของอาจารย์วีมาให้ดูเป็นตัวอย่างของอาจารย์วีเนี่ยโหร้อยแปดสิบกว่าหน้า ตายหาแล้วยังอยากได้สไลด์กันอีก <laughs> ร้อยแปดสิบกว่าหน้ายังไม่พออีกเหรอนี่มันจะต้องมีเพิ่มเข้าไปอีกเหรอผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะรู้สึกเกิดฮิริโอตัปปะ ความละอายต่อบาปนะฮะตอนประมาณสักช่วงบ่ายๆผมก็นั่งทำสไลด์ขึ้นมานิดหน่อยกับสไลด์ชุดเก่าๆที่ผมเคยทำ ก็คงเป็นการเล่าสบายๆอ่าเดี๋ยวผมถามนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะมีประสบการณ์ในการลงทุนไม่เท่ากันใครลงทุนมาเกินห้าปีแล้วบ้างครับ โอ้โหก็เป็นมืออาชีพหมดเลยนะครับใครต่ำกว่าห้าปีบ้างครับ โอ้ต่ำกว่าห้าปีก็เยอะนะครับใครใกล้จะเลิกแล้วมั้งครับ แบบว่ากูมางานสุดท้ายแล้วเนี่ย ซี เอส ไอ ติวหุ้นเนี่ยก็อาจารย์นิเวศเนี่ยอาจารย์ของผมเขาก็บอกเสมอว่าในชีวิตคนหนึ่งคนจะสร้างตัวได้เนี่ยก็ต้องหาหุ้นที่ดีและหุ้นที่ดีเนี่ยจริงๆมันมี character ที่เหมือนผู้หญิงที่ดี ใครๆก็อยากได้เจมาร์ทแถวๆห้าหกบาทถูกไหมฮะ เราจะรู้ได้ไงวะว่าห้าหกบาทแล้วมันจะไปอย่างวันนี้แล้วมันจะไปถึงไหนวะเนี่ยเราอยากได้อะเราจะทำยังไงดีหรือหุ้น เค ซี อี เนี่ย เค ซี อี เนี่ย มีคนคนหนึ่งที่เก่งหุ้นมากๆนะครับตอนซับไพรม์เนี่ยเขาซื้อที่ห้าสิบสตางค์ เออเนี่ยโอ้เป็นคนที่เก่งที่สุดในประเทศไทยที่ผมรู้จักปัจจุบันก็ยังเก่งมากพอร์ตประมาณหมื่นล้าน เขาบอกเนี่ยพี่ซื้อมาห้าสิบสตางค์ ตอนนั้นเขาเชียร์ผมสามบาทผมบอกโหพี่ดีว่ะฟังแล้วชอบเคาะสามบาทขายห้าบาทห้าสิบ วันที่ขายได้มีความสุขมาก วันนั้นแบบกลับไปโหกูนี่แม่งไม่ใช่ธรรมดา <laughs> ซื้อสามบาทขายห้าบาทห้าสิบภายในสองเดือนอ่ะเออแบบโอ้โหประสบความสำเร็จ หันมาดูราคาวันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อว่าหุ้นตัวเนี้ยโหถ้าซื้อแล้วถือไว้เฉยๆตั้งแต่ซับไพรม์อ่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคุณสามารถจะเปลี่ยนฐานะเป็นเป็นแบบเป็นแบบคนรวยมากๆได้ทั้งทั้งที่ตอนนั้นผมรู้สึกด้วยนะตอนผมถือผมรู้สึกว่ามันมีพลังอะไรบางอย่างว่าหุ้นตัวนี้มันไม่เหมือนหุ้นตัวอื่นตอนนั้นคือเวลาผมถือหุ้นผมชอบไล่งบดูไงผมว่าเฮ้ยอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยปกติ gross margin มันจะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้แม่งสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันทำที่แต่เน็ตมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์นะตอนนั้นเน็ตมันยังไม่ดีแต่รู้สึกว่าทำไม gross มันเยอะจังวะ แล้วย้อนกลับไปดูนานแค่ไหน gross มันก็เยอะเยอะเท่าที่เราย้อนกลับไปหาต่ำสุดก็ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ผมก็คิดว่าหรือมันทำของพวกนี้มันทำยากวะลูกค้ามันเลยไม่ค่อยต่อราคาหรือมันทำเป็นไอ้เครื่องแผ่น พี ซี บี ที่เป็น layer เยอะๆบนรถยนต์น่ะแล้วมันเป็นวัตถุดิบที่แบบว่ามันอาจจะถูกมากสำหรับรถยนต์คันหนึ่ง และผู้ผลิตรถยนต์น่ะมันคงไม่อยากต่อราคา นึกออกไหมฮะแล้วก็กำลังเติบโตผมก็รู้สึกนะแต่ทำไมขายก็ไม่รู้ตอนนั้นขายรู้สึกเออ พี อี สิบสองละ ช่างมันเถอะคือคิดอะไรก็ไม่รู้ว่าที่แบบเราอยากจะขายอะตอนนั้นรู้สึกอยาก take profit เราก็ take มันไปวันนี้ก็ทำเหมือนกับหลักจิตวิทยาก็อย่าไปดูมันเจ็บปวด เหมือนผู้หญิงที่เรารักเขาเลิกกับเราแล้วเขาไปได้ดีมากไปมีเศรษฐีหมื่นล้านมาจีบเราก็ไม่อยากไปดูมันนะ ทำไงล่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเวลา วี ไอ เลือกหุ้นเนี่ยหุ้นที่ดีมันก็จะมีสามส่วนเนี่ยคล้ายๆกับการเลือกคู่ครองเหมือนกันเรื่องแรกเนี่ยคือความแข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งมันคืออะไรเติบโตหรือเปล่าผมไม่ใช่แข็งแกร่งคือแข็งแกร่ง แบบไหนว่าแข็งแบบไหนว่าแกร่งเราไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็มาขยายความกันต่ออย่างที่สองที่มีผลต่อต่อหุ้นที่มันจะขึ้นเยอะๆเนี่ยคือการเจริญเติบโตของหุ้น นะครับยิ่งโตเยอะยิ่งดี เรื่องที่สามคือถ้าซื้อได้ตอนราคาไม่แพงเหมือน เค ซี อี อย่างเงี้ยถามว่า เค ซี อี มีอะไรบ้างที่แข็งแกร่งบอกโอ้โหเป็น พี ซี บี อันดับสี่ของโลก แม่ง gross margin ก็เยอะคนจะมาทำแข่งก็ยากคู่แข่งจะมาเสนอราคาเขาก็ไม่เอานะเพราะเขาบอกเขาทำ Toyota P อ่า Prius ขายคันละล้านกว่าบาทเนี่ย พี ซี บี จ่ายคุณพันกว่าบาทช่างมันเถอะนึกออกไหมฮะคือไม่มีความจำเป็นต้องไปลด cost ของส่วนของ พี ซี บี เลยนะครับการเจริญเติบโต ตอนนั้นผมก็เห็นชัดนะตอนนั้นที่บ้าน ที่บ้านผมขับกระบะ ก็เป็นคนทั่วไปขับกระบะผมเพิ่งซื้อรถครั้งแรกเป็นรถดีๆนะผมซื้อฮอนไอ้ นิสสันเทียน่าคันแรกเลยที่คันละล้านกว่าบาทซื้อมาใช้ซื้อมาเสร็จโอ้โหแม่งมีปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลย ตอนนั้นคิดถึงหุ้นตัวนี้เลยนะเฮ้ยนี่แหละมันจะต้องเป็น พี ซี บี อะไรผู้บริหารมันเล่าอ่ะมันเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับอะไรเฮ้ยมันดูอิเล็กทรอนิกส์มันเยอะแล้วผู้บริหารเขาพูดว่าตอนนั้นนะฮะนะตอนเขาบอกว่ารถยนต์หนึ่งคันเนี่ยมันจะมีอิเล็กทรอนิกส์เป็นสัดส่วนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อไปแม่งจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมฟังแล้วผมเชื่อด้วยนะผมคิดเออใช่แม่งต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดิถูกไหมฮะคือแบบมันมันมัน buy idea มากจนไม่สงสัยเลยนะแต่ตอนนั้นขายทำไมยังงงอยู่นะฮะทุกวันนี้ยังแบบงงๆเวลาก่อนนอนยังงงกูขายทำไมวะมันก็ดูเติบโตดีแล้วหุ้นตอนนั้นผมซื้อเนี่ยราคา พี อี ประมาณเจ็ดเท่า มันเป็น พี อี ที่แบบว่า มันมันยังไงมันผิดไปแล้วอะ แต่ข้าน้อยยังไม่สมควรตาย <laughs> แต่รู้สึกผิดไปแล้ว แต่รู้สึกข้าน้อยยังไม่สมควรตายข้าน้อยอยากขอแก้มือใหม่ อยากเจอ เค ซี อี แบบนี้อีกตัว แต่รู้สึกว่า เค ซี อี มันเข้าเว้ยมันเข้า gap ทั้งสามข้อนะครับ ผมก็เลยมาสรุปว่า แล้วจะดูยังไงว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ความแข็งแกร่ง บางคนก็เอาความแข็งแกร่งไปปนกับความเติบโต เฮ้ยนี่มันคือการแข็งแกร่งนี่มันคือการเติบโตหรือเปล่า แข็งแกร่งก็ส่วนแข็งแกร่ง หุ้นที่แข็งแกร่งไม่ต้องเติบโตก็ได้ หุ้นเติบโตไม่แข็งแกร่งก็ได้นะครับ ความแข็งแกร่งเท่าที่ผมจำแนกมาได้เนี่ยหลักๆ ก็มีเรื่องความได้เปรียบด้านต้นทุน มีความได้เปรียบเรื่องแบรนด์ Network Effect นะครับ ความสามารถผู้บริหาร มี moat ที่แข็งแกร่งทำให้มี pricing power moat คืออะไร moat คือคำที่วอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยเป็นคนคิดค้นแล้วพูดขึ้นมาว่ามันเหมือนปราสาทวินเซอร์ใครเคยไปพระราชวังวินเซอร์ไหมครับ มันก็จะมีคูมงคูเมือง ผมไม่เคยไปครับ ผมดูในรูป มันก็จะมีเอ่อมีคูนงคูน้ำเพื่อกันข้าศึกเข้ามารุก ถ้ามี moat ที่แข็งแกร่งเนี่ยมันทำให้คู่แข่งเนี่ยเข้ามาสู่ตลาดยาก ทำให้เราสามารถจะกำหนดราคาได้ทำให้เราปรับราคาได้ ความแข็งแกร่งด้านกระแสเงินสดอิสระ ธุรกิจบางอย่างเนี่ยทำแล้วมีกำไรแต่มันไม่เคยเหลือเงิน ผมรู้เรื่องนี้ครั้งแรกตอนที่ผมทำร้านอินเทอร์เน็ต ตอนที่เขาพูดเรื่องกระแสเงินสดเนี่ยผมฟังปุ๊บผม get เลยนะถ้าผมไม่เคยเรียนบัญชีนะแต่ผม get เลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยผมขายคอมพิวเตอร์ ผมได้กำไรเดือนละสามแสน ตอนเด็กๆนะครับอายุสิบเก้าสามแสนผมเก็บเงินแป๊บเดียวผมได้สี่ล้านกว่า ผมรู้สึกโหโคตรรวยเลย ซื้ออะไรก็ได้รวยมากตอนนั้นคิดงงๆพอทำร้านอินเทอร์เน็ตได้กำไรเดือนละสามแสนเหมือนกัน แต่พอมาถึงปีปุ๊บผมรู้สึกเฮ้ยทำไมเงินมันเหลือน้อยน้อยกว่าวะแต่ตอนนั้นไม่ได้เรียนบัญชีนะ แต่รู้สึกเฮ้ยมันยังไงวะทำไมมันเหลือน้อย อ๋อจริง ๆ แล้วเนี่ยร้านอินเทอร์เน็ตมันมีรูปแบบที่ต้องใส่ maintenance capex สูง ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันชื่อนี้นะ แต่รู้ว่าต้องเปลี่ยนการ์ดจอต้องคือเราต้องใส่อะไรไป แล้วเวลาเรามองเงินนะมันเหมือนเป็นเงินเรานะ ตอนรับอะแต่ตอนจบสิ้นปีแล้วมันมันเหลือไม่ถึง ตอนนั้นก็นั่งครุ่นคิดคนเดียวนะครับว่าเอ๊ะ อ๋อนี่ละมั้งที่เขาเรียก maintenance capex ยิ่งยิ่งยิ่งต่ำธุรกิจนั้นยิ่งดี cash flow จะดี ธุรกิจที่มีต้องใส่เงินเข้าไปเยอะๆ เพื่อรักษากระแสเงินสดมันจะไม่ดี บางทีบางคนไม่เคยทำอะไรพวกนี้ผมทำธุรกิจมาร้อยแปดพันเก้าเนี่ย เวลาอาจารย์เขาสอนเรื่อง cash flow อะไรเงี้ย ผมก็จะชอบไปโยงกับบางธุรกิจที่ผมเคยทำมาแล้วผมว่าอ๋อคล้ายๆร้านเกมเว้ยอะไรอย่างเงี้ย หรือบอก sunk cost effect เนี้ยผมฟังเสร็จผมคิดถึงร้านเกมเลยนะ อาจารย์นิเวศบอกธุรกิจที่มี sunk cost effect สูงเนี่ย มันจะเกิดการตัดราคาง่ายเวลา demand มันกับ supply ไม่สมดุล ผมคิดถึงร้านเกมตอนโอ้โหเคยเก็บ สามสิบ บาทเหลือ ยี่สิบห้า บาทเหลือ ยี่สิบ บาทเหลือ สิบห้า บาทเหลือ สิบ บาท เพราะทุกคนลงทุนไปแล้ว ทุกคนมันไม่ได้คิดว่าวันนี้ชั่วโมงเท่าไหร่ มันคิดแค่ว่าเดือนนี้ขอให้เก็บได้ สามหมื่นก็จบละ นึกออกไหมครับ แต่จริงๆลงทุนเป็นล้านนะมาเก็บ สิบ บาทนี่สิ้นคิดอย่างแรง แต่ผมก็เลยเข้าใจคำว่า sunk cost effect อีก เพราะจริงๆเราทำอะไรมาเยอะเราก็เลยพอรู้นะครับ คุณภาพของรายได้และกำไรคืออะไร คุณภาพของรายได้และกำไรเนี่ยมันเกิดจากว่า อ่า ถ้ารายได้ที่มาจากการเก็บค่าบริการน้ำประปา มันก็มีเสถียรภาพที่สูง แต่รายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณภาพมันก็ต่ำ ปีนี้มันขายได้ปีหน้าก็ยังไม่รู้ก็ต้องไปลุ้นกันต่อ อย่างเงี้ยก็คือความแข็งแกร่งก็จะต่ำกว่าเป็นต้นนะครับ ความได้เปรียบด้านอื่นๆ อ่า เดี๋ยวผมลองไปแจ้งทีละข้อนะครับว่า ความได้เปรียบด้านต้นทุนมันคืออะไรนะฮะ ความได้เปรียบด้านต้นทุนเนี่ย ถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือว่าธุรกิจเนี้ยมันมีต้นทุนต่อหน่วยต่ำกว่าคู่แข่ง ไม่ว่ามันจะเอาต้นทุนต่อหน่วยนี้ไปทำอะไรก็แล้วแต่ ส่วนนี้มันจะเรียกว่าความแข็งแกร่ง เช่น หลักๆ แล้วมันจะมาจาก Market Share ที่มันถือที่เยอะกว่า Economy of Scale ที่มันใหญ่กว่า เช่นโรงงานผมผลิตของหมื่นชิ้น โรงงานของนาย เอผลิตได้พันชิ้น ต้นทุนผมมาเนี่ยเขาแปดบาทผมได้หกบาทอยู่แล้ว แล้วอยู่ที่ว่าผมจะเอาหกบาทกับแปดบาทไปทำอะไรก็ได้ บางคนบอกเอาไปสร้างแบรนด์ก็ได้ ไปโฆษณาให้มากกว่า ลูกค้าจะได้ซื้อของผม บางคนบอกว่าตัดราคาแม่งเลย ก็ในเมื่อต้นทุนมันแปดบาทขายมันเจ็ดบาทเลย อันนี้ก็เป็นวิธีที่เมืองจีนใช้ เมืองจีนก็มี cost per unit ที่ต่ำที่สุดในโลก แล้วเขาเลือกเลยว่าเขาเลือกได้สองทางนะครับ ตอนเกาหลีเกาหลีเลือกว่าสร้างแบรนด์ ทำให้คนยอมรับและจ่ายของเขาแพง แต่จีนบอกไม่เอา จีนบอกเอา margin คืนให้ลูกค้าไปเลย เพราะเมื่อไหร่ที่เราแย่งชิงตลาดทั้งหมดได้ จะไม่มีใครแข่งกับเราได้อีกแล้ว เพราะเราได้เราได้ปิดปิดการเข้าเข้าตลาดอย่างสิ้นเชิงไปแล้วเลือกเมื่อเมื่อมือถือจีนเนี่ยเราจะเห็นว่าพอมันได้สเกลระดับหนึ่งพอมันขายได้ยอดของทั้งโลกปุ๊บเนี่ยมันไม่น่าเชื่อนะครับ โทรศัพท์ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนยี่ห้อนูบะนูเบียอะไรพวกเนี้ยมันจ้างโรนัลโดจ้างแบบนักบอลที่ดังที่สุดมาโฆษณาอย่างเงี้ย หรือเมืองไทยอย่างเงี้ย vivo จ้างอ้ำพัชราภา ใช่ไหมฮะ oppo จ้างใหม่ดาวิกา ไม่ได้มาเล่นๆแล้ว ทุกคนมาแบบเอาจริงหมด เพราะดาราพวกนี้คือตัว